นี้ cleido-occipitalis
เซ็กซี่เลยอ่ะ
อ่าเปิด
อ่าอันนี้ cleidomastoideus เปิดเปิดขึ้นมา
อันนี้
อันนี้ spe
อ่ะอ่ะอ่ะ longissimus capitis
Longissimus capitis
capitis
อันนี้เป็น
อันนั้นไง
เอ่อ atlantal insertion ของ
อันนั้น ของ serratus ventralis
serratus ventralis
อันนี้ serratus ventralis
เปิดไป สองอันนี้เป็น splenius อันที่ตัดกับอันนี้เป็น splenius แหก splenius ออกอันสุดท้ายกูก็ไล่นี่หว่า semispinalis แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ obliquus capitis caudalis
Capitis Obliquus capitis caudalis
อันนี้เป็น longissimus atlantis
Longissimus atlantis
longissi เอ่อ longus atlantis
Longus atlantis
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ดูอันนี้ด้วยนี่ อันนี้นี่
อันนี้ rhomboideus
Rhomboideus
ที่ซิมจิกเนี่ยปิดไป longus colli กับ longus capitis อยู่ตรงนี้
อันนั้น longus คอ
อ่ารอคอ
แอด แอด
cap cap ขึ้น con อยู่ตรงกลาง เออ cap แล้วก็ con เสร็จมาดูด้านนี้ ใช่ไหม con ก็จะ เอ้ย cap ก็จะไปนี่ cap อันนี้ ventral เนาะ rectus ventral แล้วเหมือนมีคนบอกเราว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอกลับด้านแป๊บ
มันจะมี rectus lateral ด้วยเป็น insert เป็นอัน tendon เล็ก
อืม
ไอ้เหี้ย
ๆ ก็งงทำไมมันอยู่ตรงนี้
อย่าจับโครงสิ้นสิ
เออแต่ไม่ถามหรอกแก อันนี้เป็น longus colli
อะไร
แล้วก็อันนี้เป็น rectus capitis dorsalis minor major แล้วก็แหกไปข้างในจะเจอ obliquus capitis caudalis เพื่อนกัน จบ
อันนี้
แล้วไอ้ rectus ventralis อะ
semispinalis
rectus ventralis อยู่ไหนนะ
rectus ventralis คืออันนี้ อันนี้ ตรงเนี้ย อันบนอ่ะ ที่เละแล้วเนี่ย
นี่
ขอโทษที่ทำจนเละ
แล้วพอถัดจาก rectus ventralis ลงไปข้างล่าง ค่อยเป็น longissimus capitis
Longus
longus capitis
Longus capitis
อืม
ขอโทษขอโทษ
Longus colli อะ
อันนี้
Longus colli capitis อยู่ข้างบน
longissimus capitis อยู่ข้างอยู่นี่
โอเคหมดแล้วใช่ไหม
อยู่นี่ อยู่นี่เลย
ได้